สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาดูสนามเด็กเล่นที่ทำด้วยไม้นะคะ แล้วก็อยู่กลาง จะเรียกว่ากลางป่าก็ได้ <laughs> จะมีแต่ไม้นะคะ ไม้เต็มเลยนะคะ แบบสร้างให้เป็นสนามเด็กเล่น อันนี้คล้ายๆกับสไลเดอร์เนาะ
เน็ตชอบมากเลยสนามเด็กเล่นแบบนี้
ใช่ สนามเด็กเล่นแบบนี้ค่ะ ดูค่ะ อันนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็ปีนป่ายกันเล่นไปเลยนะคะ เด็กๆจะชอบมาค่ะ พอดีเราจะมาเก็บลูกเกาลัดแล้วพอดีฟ้า ก็เลยไม่ได้ปิดเลย ไม่ได้ไปเก็บเลย เดี๋ยวไปดูค่ะว่าเด็กๆเล่นอะไรกันบ้าง พาลูกออกไปเล่นค่ะ <laughs> อุ้ยพูดถึงมันก็สูงแล้วมันก็ใหญ่มากเลยนะคะ น่าสนุกมาก ระวังนะลูก <laughs> ดูค่ะ น้องไปไหนไม่เรียกน้องมาด้วย น้องไปหาเพื่อนนะคะ
อยู่คนเดียวสบายกว่า
อยู่คนเดียวสบายกว่า โอ้ยลูกสาวคอยกันได้ อ่ะเดินดิลองเดินดิระวังนะ no แล้วขึ้นไปทำไม เอาลองเดินกันนะเดินหรือปีนก็ได้ลูกเอาเร็ว หาเรื่องนะคะ นี่ก็สูงอยู่นะ เอาเอาเอา เอา เอาลงมาลงมาสิลงจากไหนมัน
เดินแล้ว
พอดีคนเล็กเขาไปเล่นกับเพื่อนนะคะ ก็เลยมีแต่คนใหญ่มาเล่นรอ แต่ไม่เป็นไรถ้าตกก็มีตะข่ายรอง
ใช่แต่ว่ามันจะเจ็บอะสิ
ใช่ ลงมา อ๋อโอเค ก็สนุกไปอีกแบบเนาะเล่นแบบนี้เนาะตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ลุกขึ้นเดินเลย <laughs> หาลุกขึ้นเดินเลยเพราะตกมันก็มีตะข่ายรองอยู่แล้ว สูงอยู่นะ อ๋ออ๋อ ไปเรียกลีน่ามาเล่นเลยอุ้ย
ถ้ามันตกมันจะ
ไหนลองตกสิลูกหนึ่งสองสาม <laughs>
มาช่วยหน่อย
ลองลุกขึ้นดิลูก ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
ไม่ได้
โตแล้วก็มาเล่นเหมือนเด็กเนาะลูกสาวคอยก็ได้ ลุกขึ้น ลุกขึ้นเร็วๆลุกขึ้นเร็วๆมันก็แปลกตาอีกแบบนึงนะคะเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนไม้ไม้ให้เด็กปีนป่าย ข้างล่างก็จะเป็นเศษไม้นะคะ ข้างล่างจะเป็นเศษไม้เล็กๆเล็กๆเนี่ยค่ะ เป็นเศษไม้เล็กๆอย่างนี้หนาอยู่ อุ้ย เดิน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 ให้ได้ <laughs> ห้ามจับสิ
ฉันไม่ได้จับอะไรเลยนูน
อ่ะเดินเดิน <laughs> โอ้ย โอเค เล่นรอน้องนะคะ น้องเขาก็อยู่กับเพื่อนเขา
ไปเลย
<laughs> ลองวิ่งสิ สูงอยู่เด้ <laughs> ลองตกสิ
No.
<laughs> อยู่ลูกแม่ก็อยากถ่ายคลิปนะ <laughs> เนี่ย เนี่ย โอ้ยเนาะลิน ระวังตก <laughs> ลินดา มานี่ลูกมาหาหมามาเร็ว มาเร็ว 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 โอ๊ยโอ๊ย ไปนู่นแล้วลีน่า โอ้โอ้โอ้มิยา ซาวะ ลีน่า ลีน
T'as pas mis de culotte.
อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนๆของลูกๆนะคะ ลีน ตกเด้อ <laughs> อยากเขย่า เดี๋ยวน้องตก <laughs> ทางหนึ่งหัวหย่อยลงแล้ว <laughs> ลงมาลงมา <laughs> เอาตั้ง เอาเอา ลูกอ่ะทำท่าสวยๆเร็ว ถ่ายรูปใส่หน้าปก ใส่รูปใส่หน้าปก อ่ะเร็วหนึ่งสองสาม ยี่ ยี่ one two three หนึ่งสองสาม ทำอะไรก็เห็นตะดากอันนี้ อุ้ย อุ้ย โอเค bye bye ให้หมาม่าหน่อยลูกพอแล้ววิดีโอแค่นี้ bye bye ตุกมูล bye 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 ลิน bye bye
Ciao.
Ciao bye bye thank you bye bye.